ครับผมนายภูมิชิตกองกมุตเลขที่ 12 วันนี้จะมาเสนอแนวคิดของตึกวิฑูรย์หงษ์สุมาลย์นะครับ เป็นตึกคณะวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยตึกนี้นะครับได้รับการออกแบบโดยอาจารย์องอาจ ศาสตพันธ์นะครับ สถาปนิกรุ่นเก่าของประเทศไทย ซึ่งเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเลอคอร์บูซิเยซึ่งเป็นสถาปนิกระดับโลก ครับอิทธิพลอย่างแรกที่นำมาใช้ในงานนี้ก็คือ การนำรูปทรงเรขาคณิตที่เลอคอร์บูซิเยชอบใช้นะครับมาใช้ในงาน อย่างเช่น รูปทรงกระบอก รูปทรงสามเหลี่ยม และรูปทรงสี่เหลี่ยมเป็นต้นนะครับ อย่างที่สองที่เอามาใช้ในตัวงานนะครับ ก็คือการใช้คอนกรีตเปลือยมาทำเป็นเพิงกันแดดนะครับทำให้แสงแดดเข้ามาในตัวอาคารได้น้อย ส่งผลทำให้เกิดเงาที่สวยงามให้กับตัวอาคารด้วยนะ และข้อถัดมาที่เอามาใช้ในงานนะครับ ก็คือมีการใช้คานยื่นออกมาถึง 9 เมตร โดยไม่มีเสามารองรับนะครับ ซึ่งเป็นการใช้ประสิทธิภาพของคอนกรีตได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ และอย่างสุดท้ายที่เอามาใช้ในงานนะครับ คือการใช้ช่องเปิดที่เล็กๆนะครับทำให้แสงเข้าเนี่ยมันไม่จ้าเกินไป แต่จะได้รับแสงที่มีคุณภาพนะครับ และนี่ก็เป็นแนวคิดที่นำมาใช้ในอาคารวิฑูรย์นะครับ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ
ที่หัวใจ